เอาละครับผมก็ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะวันนี้ก็มาเปิดการ์ดในเกม ฟีฟ่าออนไลน์ สาม กันนะครับผม ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของน้องน้อง อั๋นคุงนะครับผม ใบที่จะเปิดกันหรือแพ็คที่จะเปิดกันคือชุดนี้ฮะเพิ่งเข้ามาเมื่อวานนี้นะครับผมก็มีตามนี้เลย Top Legend สามสิบ Top Price นะคือนักเตะที่แพงที่สุด สามสิบ อันดับแรก ไม่ใช่ top ตาม stat นะ top ตามราคานะครับผมสามารถคัดตัวได้ สองร้อย เอ็ม ประมาณนี้ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ปะ นะฮะก็ จะเด็ดไหม ไปครับผม นี่ไง อย่างที่บอกมันคัดตัวได้นะ แต่เราไม่คัด เพราะว่ามันก็เรียงตามราคา แล้วนะ เออ ไปครับผม ไปฮะ อังเดรเชฟเชนโก หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เอ็ม เกือบสุดท้ายนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ารับชมนะ แล้วก็ขอบคุณน้องอั๋นคุงนะครับผมที่ให้มาเปิดกันนะครับผมก็ ขอบคุณมากๆแล้วขอโทษด้วย โอ้โห แม่งเกือบตัวสุดท้ายพันกว่า เอ็ม โอเคฮะ ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย